โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอ รีวิวกิจกรรม การ์ดใหม่ หรือการ์ดอลิสนะครับ ก็คิดว่าคงจบ Event นี้ได้พอดีนะครับ เพราะว่า Event นี้ผมยอมรับเลยว่าใช้ทุนเยอะมาก หมดเพชรไปประมาณ1,000นะครับ เพื่อที่จะเอาไป เปิดแพ็คพรีเมียม เปิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้การ์ดวัตถุดิบสำหรับมาทำเลยครับ ถ้าจะให้ไปรวมการ์ด S แบบ มันแล้วมันก็ได้สุ่มอะ ปกติเงื่อนไขมันมีอยู่2อย่างนะครับ กิจกรรมนี้ที่จะได้การ์ดวัตถุดิบมาใช้นะ อย่างแรกก็คือ เอา การ์ด S เนี่ย นะครับ ไอ้การ์ด S ที่เรามีนะครับ ไปอัพให้เต็มนะครับ ก็จะได้เป็นแพ็ค เรียกว่า Event Pack นะครับ เปิดมาจะได้เป็นการ์ดวัตถุดิบ นะครับ หน้าตาการ์ดวัตถุดิบเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนี่ย ก็คือ โทแปสหรือว่าบุษราคำนะครับ ก็จะมี2แบบนะครับ เป็นบุษราคำแบบ A แล้วก็แบบ A บวกนะครับ เดี๋ยว A บวกก่อน การ์ดผมนี่หายไปเยอะเลย กับกิจกรรมเนี่ย ดองไว้กี่ใบก็ไม่พอนะ เนี่ยฮะ เนี่ยผมก็ดวงดีเหมือนกันนะ เนี่ยฮะ แล้วก็แบบ A บวกนะครับ ซึ่ง วันก่อนเนี่ยผม ทำการฟิกการ์ดรวมการ์ด ซึ่งเมื่อเรารวมการ์ด A บวก กับการ์ด A บวก 25 ก็จะได้มันก็จะทำการสุ่มการ์ด S บวกนะครับ 1ใน 5 มั้ง ซึ่ง1ใน 5 ใบนั้นจะมี Alice อยู่นะครับ ถ้าคุณดวงดีเหมือนเพื่อนผมเนี่ย คุณก็จะได้ Alice มาใช้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณดวงไม่ดี เขาก็มีอีกหนึ่งทางเลือกให้ก็คือเอาการ์ดไอ้เนี่ย 5 ใบ นะครับ มารวม ซึ่งพอรวมได้ S บวกเนี่ยก็จะได้ พันธสัญญา ที่เอาไว้เรียก Alice นะครับ ตอนนี้ผมได้มันมา3 A บวกมา 3 อันแล้ว เขาต้องการ 5 อันในการแลก ซึ่งผมมีวัตถุดิบอีก 2 อันละนะครับ เพราะฉะนั้นจบ Event ได้แน่นอน หรือจะใช้ Topaz A ก็ได้นะครับ Topaz A จะมีโอกาส เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะได้การ์ด S บวก ไม่ได้แค่การ์ด S เฉยๆนะครับ ถ้าได้การ์ด S ก็จะเป็น แพ็คเหมือนกัน สัญญาเพื่อเอาไว้สุ่มการ์ด A สุ่มการ์ด S บวก 4 ใบที่เหลือนะครับ ซึ่งเมื่อเราได้การ์ด S บวก 4 ใบ เราก็ได้พันธสัญญา 5 ใบนะครับ พูดผิด ได้ 5 ใบ ก็จะเอามาแลกแพ็ค S ยอดนิยมนะครับ ซึ่งก็จะ เป็น S บวกยอดพูดผิดนะครับ <laughs> แพ็ค S บวกยอดนิยม ก็จะเป็นการ์ด1ใน 4 ใบนั้น แล้วพอเรา เปิดแพ็คมา เราก็จะได้รับของรางวัล เป็น การ์ด S บวกและพันธสัญญาที่เอาไว้เรียกอลิสนะครับ ซึ่งต้องการ 5 ใบ ตอนนี้ผมมี 3 แล้วนะ แล้วผมก็ทำการ รวมไว้เรียบร้อยนะครับ ตื่นมาโชคดีมากเลย ของรางวัลประจำวันนี้ที่เซิร์ฟเวอร์แจกให้ก็คือแพ็คพรีเมียม 30 ใบนะครับ ผมกดเปิดมา พับ เป็นโทแปส A บวก 2 ใบ แล้วก็โทแปส A อีก 1 ใบ และทองอีก 7 ล้าน กิจกรรมนี้คุณจะต้องมีทองขั้นต่ำ 5 ล้านนะครับ ก่อนหน้านี้ผมมีทองอยู่ 4 ล้าน ผมกดถูกแจ็คพอตไป 7 ล้านทองอ่ะ คุ้มเลยอ่ะ ปิดจ็อบเลย นะครับ สังเกตดีๆนะครับว่าไอตัวพันธสัญญา ธรรมดานี่จะไม่มี ใน โพดำโพแดงนะครับ เนี่ยได้มา 2 ใบนะครับ ก็คงปิดจ็อบแล้วครับ รอเขาแจกโทแปส A อีกอันหนึ่ง ผมก็คงทำไว้เปิดแพ็ค S บวกเล่นนะครับ เอาไว้ล่าสมบัติต่อ <laughs> โอเคนะครับ ลามาประมาณเกือบ 5 นาที มันเริ่มเลยดีกว่านะครับ ผมก็ทำการรวม A บวกไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็รวม A บวก 25 เอาไว้ 2 ใบเหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็นน้องหมี หมีบาวเศรษฐีนะครับ โอเค รวมการ์ดเลย เวลารวมอย่าเบลอนะครับ อย่าเผลอเอาไอ้การ์ดบุษราคำไปรวมกันเองนะครับ สวยนะฮะ โอเค ก็รวมกับอโพเลียนก่อน นะครับ รวมเสร็จครับ เขาบอกว่าคุณได้รับการ์ด S บวก โอ้ ผมอยากได้การ์ดนี้พอดีเลย นะฮะกำลังหาตั้งนาน รวมมาหลาย Event มาก มาได้ตอนนี้นี่แหละ เอา เมื่อรวมเสร็จนะครับ ก็จะได้ พันธสัญญา ของอลิสนะครับนี่ครับ บอกว่าคุณชนะได้รับรางวัลการ์ด S บวก เปิดแพ็คมาก็นี่ครับ A บวก พันธสัญญา ของอลิสนะครับ เนี่ยได้มาอีกหนึ่งใบนะครับ เมื่อได้ก็ไปเช็คในห้องช่อง Event นะครับ เนี่ยฮะ ได้มา4ใบละ ขาดใบสุดท้าย ไปรวมเลยดีกว่านะครับ แต่ถ้าดวงซวยนะครับ เกิดรวมติดเป็นอลิส ไม่เรียกซวยดิ ดวงดีมาก เกิดรวมติดเป็นอลิส ก็คือปิดจ็อบไปเลยนะครับ โอเค รวมเลย ไม่ได้นะฮะ ได้เป็นหงอคงใบที่2 โอ้โห ดวงไม่มีเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราปิดจ็อบอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ เราก็ได้พันธสัญญาของอลิสอยู่ดีนะครับ นะฮะ น่าเห็นไหมฮะพอได้ครบ5ใบแล้วก็จะเด้งขึ้นมาว่า Alice Class S บวก ได้แล้ว แลกเลยไหม โอเค เพื่อคนดู อ่ะแลกเลย นะครับ ปุ๊บ แลกปุ๊บก็ยังไม่มีอะไรครับต้องไปดูใน ช่องของขวัญนะครับ ลากไปนี่ไง Collection Event S Class Alice กดปุ๊บชื่อขึ้นนะครับ นะฮะ
何があっても
มีเสียงด้วย
明日になれば太陽はやってくるわ。
<laughs> โอ้โหนะฮะ น่ารักเชียว ไปแลกทองเพชร200เอาคืนมานะครับหมดไปเยอะ โอเคเอา ตีสร้างสองหลังด้วย รับของมาครับ โห Event นี้ Event เข้ามาตั้งแต่วันที่29นะครับวันนี้ซัดไปวันที่3อ่ะ ใช้เวลาทำ4วันนะ ปิด job เลยนะครับ กว่าจะทำ quest เสร็จนะครับ ดูที่จะได้ อ้าว <laughs> เป็นเบิ้ลบินนะครับ 35% ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขาใช้ได้2สัปดาห์นะครับหลังจากนั้นก็จะใช้งานไม่ได้นะ ผมคิดว่า คงต้องปรับ ของที่ใส่นะครับ อาจจะจำเป็นต้องเปลี่ยนไปใส่อย่างอื่นแทนดูด4ช่องอะไรอย่างเงี้ย ปรับจี้ยากกันนะ หรือจะไม่ปรับก็ได้นะ จริงๆ เพราะว่ามัน ไอจีเนี่ย มันถอด ตัวละครตัวเนี้ยผมต้องถอดไอ้นั่นออกนะครับ ผมต้องถอด ออฟตานายอำเภอออกแล้วก็ออฟบินซึ่งมันอยู่ในอันเดียวกันพอดี <laughs> นะครับซองบินต้องถอดออกนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ต้องถอดตัวนี้ออกอยู่แล้ว พอถอดเสร็จปุ๊บก็ไปใส่ตานายอำเภอ ไปใส่ ใช่ฮะตานายอำเภอออฟน้ำหอม ปิดจ็อบเลย นะครับก่อนอื่นก็ อัพก่อนนะฮะ เขาบอกว่าอัพ
欲しいものがないなら自分で作ればいいのよ。
กำลังว่าจะพูดนะครับเจพูดก่อน โอเคให้เจเขาพูดไปนะฮะ เจก็กำลังมีความสุขนะครับ ก็ตะกี้ได้การ์ดซ้ำมาใช่ปะ เป็นงอคงใช่ไหม เอาอะไรให้เจกินดิ มอยล่าแล้วกันมันซ้ำ มอยล่าอะไรอีกดี แล้วก็คาลิกนะ มันซ้ำ การ์ดซ้ำเนี่ยผมไม่เก็บไว้นะครับ เนี่ยจีฮีโร่ร่างแรกอยากได้ร่าง2อ่ะไม่ได้สักที แต่ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว นะครับ ก็ อันนี้ก็เลน่า S บวก ได้มัน Event นี้ แต่หน้ามาอีก2ตัวให้มันทำไม จะไม่อยากเอาไปเป็นวัตถุดิบนะครับหายากเหมือนกันนะ แล้วก็เพิ่มช่อง G เป็น3ช่องแล้วก็จัดไปนะครับ ไม่เสียดายนะครับ S บวกเพราะตะกี้ได้ S บวกขึ้นมา2ใบเป็นหงอคงกับ เป็นหงอคงกับฟรานซ์
私がやるんだから成功して当然よ。
โอเค อัพเสร็จเจ๊พูดเลยนะ เอาละเราตุนไว้เยอะนะฮะ ก็ เหมือนเดิมครับ เต็มเขียวอนุรักษ์ธรรมชาติ นี่ไงผมนึกว่า
欲しいものなら自分で作ればいいのよ。
มันน่ารำคาญตรงนี้แหละเจ๊พูดบ่อยไปไหมเนี่ย อยากเจมเขียวลงไป โอเค ส่วนใหญ่เขาจะใส่เขียวกัน2อันแรกนะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยผมสะสมไว้แลก ในแพทต่อไป นะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็เอาเป็นซื้อต่อแล้วกันเนาะ ส่วนลดซื้อต่อเพราะว่า ดูจาก ในข้อมูลแล้วเนี่ย ไอ้ส่วนลดค่าผ่านทางของตัวอลิสเนี่ยเยอะอยู่แต่แรกแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าไหร่ ส่วนลดค่าผ่านทางเขาเยอะดูในรายละเอียดนะ ดูรายละเอียดของการ์ดนะครับส่วนลดค่าผ่านทาง67นะครับเยอะมาก แล้วก็คุมเต๋า84นะครับ ช่วงนี้ถ้าอัพก็โบนัสอีก3เป็น87นะครับ ใส่คุมเต๋า6เข้าไปก็เป็น93นะครับอยู่ได้2สัปดาห์ พูดง่ายๆเทป control เทคบ้านนะฮะ lower cost นี่ค่อนข้างจะ น้อยนะ35ก็คือเขาปรับมาให้สมดุลนะครับมัน ไปเจอ แองติดเกาะร้างอะไรอย่างเงี้ยออกมาก็ใช้มากกว่าชาวบ้านเขาหน่อยแต่ก็ช่างมันเถอะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวลองไปดูว่าถ้าอัพเต็ม stat มันจะประมาณไหนเทพแค่ไหนนะครับ โอเค ติดตั้งกัน
自分に厳しくなれないとダメな人間になるわよ。
เจพูดมากเหลือเกิน นะครับ เจาะครบ3ช่องไป เดี๋ยวโทแป๊ที่เหลืออีก2อันเนี่ยผมจะเอาไปทำ S บวกเหมือนกันนะ อันนี้เก็บไปทำวัตถุดิบก็แล้วกันเนาะ เนี่ยมีอีก3อันอะเยอะไหม ก็การ์ด A ก็ จะไปทำวัตถุดิบก็แล้วกัน
欲しいものがないなら自分で作ればいいのよ。
พูดทั้งวันนะ เป็นการ์ดใบแรกที่มีเสียงนะครับของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเซิร์ฟเวอร์อื่นผมไม่รู้นะ ไอ้น่าจะยังไม่มี โอเค โอ้โหไม่ได้เลเวล14เองเหรอ
さすが私ね。褒めてくれたっていいのよ。
อัพทีก็พูดทีนะฮะ เจ๊ขยัน โอเค ยอมเสีย A บวก การไหนซ้ำเยอะๆ หยิบมาใบหนึ่งนะ อัพได้นิดเดียวเอง ที่บอกบางคนบอกไม่เอาการ์ด S เดี๋ยว เผื่อมันมีวัตถุดิบ S ผมจำไม่แน่ใจนะว่ามี วัตถุดิบ S บางอันที่ เป็นการ์ดที่ผมอัพทิ้งไว้เล่นๆนะครับแต่ขอผ่านการ์ด A บวกก่อน เนี่ยโอ้โหมีเยอะนี่ ฮารุนะฮารุนะ แคโรลีนหรืออลิสเมืองไทยนะครับแต่อลิสญี่ปุ่น คือโคอี้ของเกาหลีนะครับ แต่คุณสมบัตินะ เพราะว่า patch ยังไม่เข้านะครับบางคนบ่นว่า ไม่เอา skill ป้องกันซื้อต่อเข้ามาล่ะ แผนที่นั้นมันยังไม่เข้าเลยครับ คือ skill ใหม่ๆเนี่ยมันจะมาพร้อมกับแผนที่ใหม่นะครับ คือ นะครับว่าทางญี่ปุ่นเขาไม่สามารถจะไปแก้ตรงส่วนนั้นได้ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ คือทางต้นสังกัดทาง Netmarble เกาหลีเนี่ยเขา fix ไว้แบบนี้นะครับ ส่วนญี่ปุ่นเนี่ย ของที่ใช้เพชรซื้อนี่ค่อนข้างแพงนะฮะแต่ข้อดีก็คือเขาแจกการ์ดค่อนข้างบ่อยแล้วก็ มีกิจกรรมพวกที่แจกทองแจกอะไรอย่างเงี้ยก็บ่อยเหมือนของไทย แต่ว่าไม่หักหลังบ่อยๆนะครับ ก็บาง Event เนี่ยถ้ามีความอดทนก็สามารถที่จะ ทำ Event ให้สำเร็จได้ไม่ยากนะ เดี๋ยวผมดู S ก่อนนี่ไง เป็ด S นะครับเหลืออันหนึ่งพอดี อ่ะจัดมา
さすが私ね。褒めてくれたっていいのよ。
น่ารักมาก นะครับ สงสัยผมต้องไปทำสร้างสามหลังเพิ่มภายใน2สัปดาห์ เพราะว่า ก็ตั้งเป้าไว้แล้วนะว่าคงต้องทำ แบบแปลนสร้างสามหลังแบบประกายแสงนะครับ ตอนนี้มีแบบธรรมดา แต่ว่า Event นี้เขาให้แบบ 34% น่ะ อัดคลิปมา 15 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเอาตัวละครนี้ไปลอง test ในห้อง เดี่ยว 4 ดูนะครับ ที่แน่ๆผู้เล่นคนอื่นมาเห็นเนี่ย สยองนะครับ โอ้นี่มีการ์ด S 25 ที่ตอน อัพไว้หาแพ็ค โทแปสนี่แหละ บุษราคำ <laughs> ไทยเรียกบุษราคำเรียกยากเนาะ มันหลายพยางค์ของฝรั่งเรียกง่ายดิโทแปสจบ นะครับ เอาเอสักใบไปเป็นเหยื่อ คาลิบ28ละ ไม่เอาการ์ดลิงนี่หายาก เล็กซี่เจาะรู เนี่ย ได้ละ ฟัน หรือเคนเน่นนะครับเคนเน่น ญี่ปุ่นกับเคนเน่นไทยนะครับเคนเน่นญี่ปุ่นคุมเต๋า48 สร้าง3หลัง 30% โหดมากนะครับเป็นการ์ดสิ้นคิดสำหรับหลายๆคนนะครับนึกอะไรไม่ออกถามเคนเน่นนะ28ละ
Yay! Good job!
เอา S มาอัพเลยดีกว่านะ การ์ด S เดี๋ยวนี้ก็ไม่หายากเท่าแต่ก่อนแล้วนะ การ์ดซ้ำๆผมก็เยอะนะแต่ S บวกนี่คงไม่จำเป็นถ้าไม่เอามาเจาะรูนี่ผมไม่เอามาใช้นะ เพราะว่าต้อง คือไม่ได้รวยขนาดมีเป็น50ก็ต้องเก็บไว้ใช้ในบทล่าสมบัติบ้างนะครับ เนี่ยฮะมี BTSA ที่ BTSA S นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้คุมเต่า 45 นะครับ ถ้าอัพเต็ม เป็น G คุมเต่า 45% เท่า S บวกติดตัวเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่มีหมวกนะครับ ก็มีอยู่2ทางเลือก แต่ผมแนะนำให้อัพ ฟรานซ์หรือเคนเนนของไทยนะครับ ถ้าคุณจะเอาหมวกนะ เนี่ยตัวนี้อัพเต็ม ก็จะได้เป็น หน้าไม้ไฟฟ้านะครับ คุมเต๋า 47 ถือว่าโอเคเลย 47 47 นะครับสำหรับคนไม่มีคุมเต๋าอ่ะ อันนี้ก็กุ้มๆอยู่ คงต้องถอด จี้พลองออกนะครับพลองดูด อยากได้อะ แต่ต้องจัดจี้ใหม่เยอะเลยตัวนี้ เพราะต้องถอดมันต้องถอดกองบินออกใช่ไหม ถอดกองบินออกแล้วไม่มีดูดอะ ไม่มี แล้วตาในอำเภอมันหายอะ โอเคเอาตัวนี้มาอัพก็ได้นะ คิดเล็กคิดน้อยจริง เสียดายการ์ดเหมือนกันนะ อันไหนมีมากกว่า2ใบมั้งเนี่ยโอเค อันนี้มีมากกว่า2ใบ ไดอาน่ามีเพียบเลย จัดไป
さすが私ね。褒めてくれたっていいのよ。
ครับ JR อย่าพูดตลอดเลย อัดคลิปมา20นาทีทำรีวิวนี่ก็ นานเหมือนกันนะครับ กลัวเมมมันจะล้นเครื่องเหมือนกันอัดได้ไม่นานนะครับ A บวกอ๋อ มานั่งวนหาการ์ดนี่แหละ มันลำบากใจตรงนี้แหละ มี A บวกอีกไหม อันนี้โอเคมี3ใบ อันไหนมี3ใบจัดทำวัตถุดิบให้หมด น่าจะได้นะนี่ เต็ม
イエーイ、グッジョブ。
อัพเต็มก็นี่ฮะได้โบนัส ทอง 3% โบนัส ranking point 3% โบนัสกลมดาว3นะครับแล้วก็จะได้แสงสว่างเหนือธรรมชาติ เรียกว่าแสงขาวดีกว่าเนาะ ครับสำหรับไม่ทำ GS บวก ก็ ถือว่า O เลย นะครับ มาจัดจี้กันก่อน อัพเต็มแล้วจัดจี้อะไรดี ทีนี้คงได้ถอดนะครับไม่ได้ดูดใครแล้วเนี่ย ก็ใส่คุมเต่านะครับ คุมเต่า จัดเป็นคาด คุมเต่า พูดผิดนะครับตะกี้ต้อง ใส่จี้คุมเต่าตัวนี้ออฟป้องกัน29% แล้วจี้ตัวนี้ก็เป็นเบิ้ลบินนะครับให้มาทำไม อันสุดท้ายเนี่ยก็กล่องบินนี้ไม่ต้องใส่นะครับไม่มีความจำเป็น ตัวสุดท้ายที่ต้องใส่จริงๆก็คือน่าจะเป็น ตานายอำเภอนะ อันนี้เป็นออฟน้ำหอม นะครับ เอาไว้ป้องกันตัวนะครับ ใครมาดูดเราเราดูดกลับนะครับ ดูดมาดูดกลับไม่โกง นี่ดูด 19% มีออฟน้ำหอม 15% ไหนๆก็ไหนๆนะ GS ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะเอาไปหวดไปเยอะเลย GS เหลือแค่นี้มีหลุมดำเลย แล้วค่อยไปอัปเกรด ตอน Event หน้าแล้วกัน โอเคครับ
今日を目いっぱい楽しまないとなんだかもったいないじゃない。
Event นี้ก็พอแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวอลิสกันบ้างนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ